ใครเป๋
อ่ะน้องแนนกลับมาแล้วจ้าหนู
ค่ะค่ะพี่บุ๊คค่ะ
พูดสิคะถามดาราสิถามศิลปินสิคะ
อยากจะทราบว่า Seven Wonders คอนเสิร์ตเนี่ยนะคะบัตรมียังไงบ้างซื้อได้ที่ไหนบ้างเออ
ครับผม
ครับผม บัตรก็ซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมก็บัตรมีตั้งแต่ราคา
ครับ
500 บาท 800 บาท 1,000 1,500 2,000 แล้วก็ 2,500 แต่ว่าที่พิเศษที่สุดก็คือบัตรราคา
ค่ะ
VIP ก็คือ 5,000 บาท
นี่ไง
ใช่
ใช่
เออ
พี่จะได้อะไรยังไงเล่าสิ
ครับผม
โอ้โหได้ดีมากคือ
อื้อหือ
ได้สิงกับตั้ม
ฮะ
ได้
ได้ใกล้ชิดจนแทบจะสิงกัน
เออใช่
คือบัตร5,000เนี่ยเขาบอกว่าให้ปีนขึ้นไปห้อยหัวเสาลงดูบนเวทีได้เลย
เฮ้ยเออ อุ้ย
อันนั้นรับบุโกะคนเดียวเลย
เอาละครับ อันนั้นอาจจะยากไปสักนิดนึง
อันนั้นอาจจะยากไปแต่ว่าได้ใกล้ชิดและได้สิ่งที่เป็น
ใช่
limited edition
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างนะ
เป็นต้องบอกเป็นรูปภาพที่คนอื่นจะไม่ได้จะได้เฉพาะ
ใช่
เออ
คนที่
ที่ซื้อบัตรนี้
ซื้อบัตร 5,000 บาทครับผม
และคุณยังไม่เคยเห็นที่ไหนด้วยรูปนี้บอกเลย
ใช่ครับจะเป็นรูปที่ทำให้น้ำไหล
ต้อง เอ้ย
น้ำอะไรคะ
น้ำลาย
น้ำตาไหลดีใจมาก
ดีใจมากที่ได้รูปนี้
เออ
ๆพี่ว่ารูปนี้มันต้องไม่ธรรมดาใช่ไหม
ใช่
ไม่ธรรมดาครับ
ใช่
ผมใช่
water walk เลยน้ำเดินเลยทีเดียว
แล้วเห็นบอกว่ามี
น้ำเดินโอ้ยแต่ละ น้ำขนาดน้ำเดินพี่ขอสักรูปหนึ่งก่อนได้ไหมค
เอา
หมายถึงว่ารูปคำหรือรูปอะไรครับผม
ะ
เอา
ค่ะ
ก็ดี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 
ใช่ค่ะน้องใช่ค่ะ อาถามอีกบัตรมี VIP 5,000 ทราบละ
ครับผม
ครับผม
คอนเสิร์ตจัดที่
จัดที่Impact Arena เมืองทองธานี
วันไหนคะ
วันที่4กรกฎาคมนี้
ใช่
1 ทุ่มตรง
ค่ะ
แต่บัตรขายวันนี้นะครับผม
ครับ บัตรขายวันนี้ครับ
แล้วเอาแสดงวันนี้ต้องมีแถ
วันแรก
นี่ตอนนี้
ลงข่าว
ใช่ตั้งแต่ 10 โมงใช่
ใช่
ขายไปแล้วครับผม
ใช่ตั้งแต่10
เปิดขายไปแล้ว
โมงเปิดขายตั้งแต่ 10 โมงนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไปแจกลายเซ็นกัน
ใช่
แต่เขาบอกว่าบัตรพอเปิดขายปุ๊บก็จะหมดแล้วนี่ก็
ใช่ครับ
ใช่
ต้องรีบๆหน่อยเนาะ
รีบหน่อยครับ
ใช่ครับ
ไทยทิค
ผม
ผม
เก็ตเมเจอร์นะจ๊ะหนู
ใช่แต่วันนี้เนี่ยบ่าย
ใช่ครับ
3 โมงครึ่ง
ใช่
ค่ะ
เจอกับพวกเราได้ครับผมที่เอสพนารัชดาชั้น
เอสพลาดรัชดา
กี่คน
4พวกเรามากันแค่6 เพราะว่าคุณหมอฤทธิ์เขาทำตามคอนเซปต์
6 คน รีบ ต้องรอ
คือ
รอเขา
ก็ให้
ไม่เขาติดเรียนครับ
บอกว่าต้องกลับไปเรียนก่อนไหม
เขาติดเรียนครับ
อ๋อ กลับไปเรียนแต่วันนี้เจอกับพวกเรา6คนได้
ถูกต้อง
ค่ะ
ครับ
ที่เอสพนาดรัชดา
ครับ
ถูกต้อง
ใช่ครับ
นะก็ไปให้กำลังใจกันได้อะ
ครับ
ใช่ครับ
วันนี้ไหนๆก็มาแล้วให้น้องๆฝากถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อย
ฮะ
ครับผมก็ผมอยากจะบอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันว่ามันยิ่งใหญ่จริงๆแล้วก็อลังการเต็มที่มากทั้งแสงสีเสียงแล้วก็การโชว์เป็นเหมือนมันเป็นคอนเสิร์ตที่ เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะเท่าที่เคยทำมาในแง่ของแบบ เวที production ทุกอย่างอยากให้มาดูจริงๆเพราะพวกเราตั้งใจกันมากทั้ง7คนยังไงฝากคอนเสิร์ตนี้ด้วยครับผม
ต่างๆใช่
ค่ะ
ครับผมและคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะฮะพวกเราทั้ง 7 คนจะโชว์ในรูปแบบที่ทุกคนไม่คาดคิดไว้แน่นอนนะฮะจะมีโชว์ต่างๆที่ผมไม่ให้ทุกคนพลาดเพราะว่า
อืม
ใช่
มันจะไม่ได้แบบเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะฮะ
มันเหนือจินตนาการ
มาก
ใช่
มันแบบต้องนำเดินอ่ะพี่ว่า
บอกเลย
อุ้ย
ใช่
ไม่บอก
มันมีหลายรสชาติครับที่พวกเราจะโชว์กันมันจะไม่แบบ
เออ เอ อ
เป้าภูเขาไฟของน้องก็ต้องได้ดูอีก
เรื่องของน้ำเดินอย่างเดียว
ผมว่ามันต้องมากกว่าภูเขาไฟ
แน่ๆ
ต้อง
แน่นอนอ่ะ
ไม่แน่อาจจะไม่ใช่ผมที่เป็นเป้าภูเขาไฟ
เอ้
ตั้ม
เฮ้ย
ก็ไม่ขนาดนั้นครับ อย่าคาดหวังอะไรกับภูเขาไฟของผม
ครับผม ถ้าไม่เป้าอาจจะเป็นแบบน้ำพุ
อุ้ยรุนแรงอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนะ
น้ำพุตาแมวอ่ะ
น่ารักไงน่ารักดูน่ารัก
แบบผุดๆอ่ะผุด
ผู้ชายใส
เออ
พูดกันอ่ะไม่รู้เรื่องเลย
แนนออกอยู่นอกห้องก่อนเลยมา ผู้ชายกำลังมันๆอยู่จะเลิกตลอด
แต่บอกเลยว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ครบรสครบรสไม่ว่าจะเป็นความสนุกสนานทางด้านเสียงหัวเราะ
นี่ดิ เออ ฮ่า
อืม
มันมีครบทุกแนวอ่ะ7 คน 7 สไตล์มันครบรสแน่นอน
ใช่ครับ
นี่แล้วพวกคุณรู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ยแฟนคลับเนี่ยนะคะเขาติดแฮชตั้งทีมติดแฮชแท็กของ
ฮะ
ใช่
แต่ละคน
ใช่ครับ
ฮะ
ใช่
ยังไงยังไงทำยังไง
แฮชแท็กทีมอย่างสมมติว่าทีมแกทีมแกงส้ม
ของผมเป็นทีม KS7 ครับผม
อะไรเงี้ยมีอะไรจะฝากถึงแฟนๆไหมที่เขาติดแฮชแท็ก
อืม
บอก
เคยเข้าไปดูด้วยไหม
คือเข้ามาเป็นพวกกันได้นะ
ครับ
ค่ะ
อัพรูปอะไรอย่างนี้สามแฮชแท็กได้
ครับ
อืม
คอมเมนต์อะไรแฮชแท็กได้นะครับเข้ามาสมัครกันเป็นของทีมแต่ละคนนะ
ฮ่า
ใช่หลายคนก็ยังแบบว่ายังเลือกไม่ได้
ฮะทีม อ่า
ครับผมถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ให้เซมาทางตั้มก็ได้ครับผม
เฮ้ยเอาเหรอ
เตรียมหาตั้มเลย
ให้เซมาหาตั้มเลยจริงใช่
จริงเหรอ เอาเหรอ
เออ
ตั้มเจ็ดได้อยู่เออ
เออตั้มเจ
ตั้มเจ็ดได้อยู่เหรอตั้มเจ็ดได้อยู่เหรอ
ได้ ตั้มเจ็ด
เออดีดี
น้องฮั่นล่ะคะน้องฮั่นล่ะทีม
ครับผมก็เอาเป็นว่า ถ้าใครยังไม่มีทีมนะฮะก็สำหรับคนที่เป็นแฟนคลับพวกเราก็ยังไงก็ขอบคุณทุกการสนับสนุน
ฮะ
แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่มีทีมและอยากมาดูคอนเสิร์ตนี้ก็อยากแนะนำ
ฮะ
ค่ะ
ให้มาดูก็ มาเป็นเขาเรียกว่ามาเป็นทีม Seven Wonders ก็ได้ครับผม
ใช
เออเห็นไหมครั้งนี้จัดเต็ม
เอ่อ
ใช
แน่ๆ
่
นะคะวันนี้เราเจอกันตอน3
โมงครึ่ง
3 โมงครึ่ง
โมงครึ่ง
ครับผม
ครับ
ที่
เอสพนารัชดา
เอสพนาดา
ราชาวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆทั้ง3คนมากๆที่ให้เกียรติมาแฉแต่เช้าปลื้มใจมาก
ค่ะ
ชอบเสียงจังเลยครับ
ดีใจจริงๆนะคะ
ดีด
ทานโทษนะครับพี่ขอน้ำขิงให้พี่บุ๊คก่อนครับ
ี อ่า
ดูเสียงไม่ไหว
ไม่ต้องแต่พี่เตรียมแล้วจ้ะนะ โอเควันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณ